ารบอมเบย์เบอร์มาที่จังหวัดแพร่กันนะคะก็ถือว่าเป็นอาคารที่สร้างมาอย่างยาวนานหลักร้อยปี
ค่ะ เก่าแก่ อืม
แล้วหลังจากที่ถูกรื้อถอนไปก็ส่งผลกระทบต่อจิตใจของชาวแพร่กันด้วยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะทางอธิบดีกรมศิลปากรค่ะได้มีการติดตามการดำเนินการฟื้นฟูอาคารบอมเบย์เบอร์มาที่สวนรุกขชาติเชตวันจังหวัดแพร่ค่ะ
ค่ะ ใช่
ที่สวนรุกขชาติเชตวันอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายประทีปเพ็งตะโกอธิบดีกรมศิลปากรพร้อมคณะได้มีการติดตามการดำเนินโครงการปรับปรุงก่อสร้างอาคารศูนย์เรียนรู้การป่าไม้หรืออาคารบอมเบย์เบอร์มาในอดีตซึ่งขณะนี้ค่ะทางกรมศิลปากรเองก็จะได้ดำเนินการจัดทำแปลนขึ้นมาสามรูปแบบค่ะถ้าเป็นรูปแบบที่หนึ่งนะคะก็คือแบบคืนภาพจำก็คือให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดแบบที่สองนะคะเป็นแบบวิเคราะห์รูปภาพเก่าโดยการสืบค้นประวัติเชิงลึกที่สุดนะคะเพื่อให้ได้อาคารก่อนการปรับปรุงเพื่อให้เข้าสู่ยุคที่เป็นยุคเริ่มแรกให้ได้มากที่สุดค่ะส่วนในแบบที่สามนะคะก็จะเป็นแบบประยุกต์ก็จะมีการผสมผสานระหว่างแบบคืนภาพจำกับแบบวิเคราะห์รูปภาพเก่าเอามาผสมผสานกันก็คือแบบที่หนึ่งกับแบบที่สองเอามารวมกันนั่นแหละค่ะซึ่งเมื่อได้แบบแปลนทั้งสามรูปแบบออกมาแล้วนะคะก็จะมีการทำประประชาพิจารณ์นะคะร่วมกับทุกภาคส่วนของจังหวัดแพร่ก่อนที่จะมีการก่อสร้างอาคารด้วยค่ะ
ค่ะ